ขอกราบสวัสดีครับ <coughs> บรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จนะครับวัดบางขุนพรหมมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันถึง5องค์นะครับ ท่านใดสนใจก็กราบเรียนเชิญนะครับหลังไมค์ได้เลย 0946204471 ชมพระกันต่อเลยนะครับ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นถึงทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา เข็นกายจนหิวโหยร่วงโรยสุดโศกเวทนา
ท่านใดสนใจนะครับโทรหลังไมค์ได้เลยนะครับ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย
หลังไมค์ได้เลย 0946204471 ครับ ถ้าชมพระองค์นี้นะครับ งดงามนะครับ งดงามจริงๆนะครับ
จักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง สายพินที่ดีดนั้นถ้าปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นพินไหว
แต่ละองค์นะครับแต่ละองค์จะสวยโคระแบบครับ
และสายพินที่ตั้งขึงถ้าบิดให้ตึงจนมากไป
นี่ผมล้างมาใหม่นะครับล้างระเบิด รักระเบิดทองออกนะครับ
ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพินไปในไม่น
ผมทำการล้างออกนะครับจะสวยงาม สวยงามจริงๆนะพระชุดนี้เนื้องดงามมากนะครับ ครับงดงามมากครับ
พระองค์ทรงค้นพบ
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับมีหลายองค์วันนี้นำมาลงและองค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ มีสององค์ที่นำมาลงนะครับฐานแซมด้านหลังนี่ด้านหลัง งดงามนะครับ เนื้อสวยจริงๆครับ
หนทางแห่งพุทธะคือหลีกลดละในโลภหลง และมิใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยลงลอยไปวันวัน
ครับงดงามมาก
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้ อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่น
สององค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซม สวยนะครับอกมีร่องมีหูนะงดงามที่เห็นพระเนื้องดงามแบบนี้น้อยมากนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจหลังไมค์นะครับหลังไมค์ ครับหลังไมค์ได้เลย 0946204471 ครับ 0946204471 และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมานะครับขอบคุณทุกท่าน
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นครึ่งทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิด